วันวันหนึ่งไม่คิดทำอะไรคิดแต่จะซื้ออาวุธเพื่อเอาส่วนแบ่งที่ผ่านมาเนี่ยกองทัพสรรหาอาวุธเนี่ยตามข้อเสนอของพ่อค้านายหน้าโดยมีสินบาทสินบนหรือผลประโยชน์ส่วนตัวแอบแฝงอยู่ คือกองทัพของเรานี่นะครับ มันก็มีสองพวกนะครับพวกหนึ่งก็คือพวกแสวงหาประโยชน์จากงบประมาณนะครับ วันวันหนึ่งไม่คิดทำอะไรคิดแต่จะซื้ออาวุธเพื่อเอาส่วนแบ่ง และอาวุธที่เราซื้อเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าเราจะซื้ออาวุธอะไรนะขึ้นอยู่กับพ่อค้ามาเสนออะไร เพราะที่ผ่านมาเนี่ยกองทัพสรรหาอาวุธเนี่ยตามข้อเสนอของพ่อค้านายหน้า
โอ
โดย้มีสินบาทสินบนหรือผลประโยชน์ส่วนตัวแอบแฝงอยู่
อืม
นั่นหมายความว่านับแต่วันนี้ไปเนี่ยงบประมาณในการจะซื้อจัดหาอาวุธเนี่ยจะต้องไม่ใช้แบบเก่าอีกแล้ว
อืม
ต้องมี vision ใหม่
อือฮึ
แต่ไอ้พวกทหารที่ต้องการจะหาลำพัดลำไพ่เนี่ยก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
อืม
อันนี้เป็นความขัดแย้งอย่างหนึ่งที่ดำรงอยู่นะครับแต่สุดไอ้ความล้าหลังก็ต้องพ่ายแพ้ ผมเชื่อว่าในที่สุดความปรารถนาของกองทัพที่จะหวังเนี่ย ก็จะได้จากนายภูมิธรรมเนี่ยแหละ
อืม
และผมเชื่อนายภูมิธรรมจะเข้าใจเรื่องพวกนี้